ก็โอเคค่ะ มาแกะน้องกันเลยนะคะ คือแบบ รอมาแบบนานมาก คือรอวันนี้มาแล้วโอ้ยตกแตกแม่ <laughs> ก็ ตรงตูดมันก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ย เออ ก็เป็นธรรมดาอย่างหนึ่งของ iBloom เลยนะคะ ก็แพ็กเกจเนี่ย หอมมากเลยอะแพ็กเกจก็จะน่ารักตะมุตะมิแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก ดูสิ อันนี้คืออะไรอะ เม็ด วายแปดได้มิดมิตี้ มันไม่ใช่แปดนี่มันเป็นปีคือมีตี้ฮาร์นี่โทสหรือเปล่า อ่าน ถ้าอ่านไม่ผิด เฮ้ย น่ารักมาก ก็ ด้านในของน้องนะคะ ลายเส้นก็จะอยู่ที่ด้านล่างเหมือนเดิมว้ายแต่ละขาตั้งเอ้ย ลายเส้นก็จะอยู่ด้านล่างเดิมคือตอนนี้แบบกลิ่นหอมมาก แล้วดีมาก ก็กลิ่นอะไรไม่รู้นะคะ คุ้นๆ เป็นกลิ่นของสกุชชี่นี่แหละ แต่จำไม่ได้นะคะ ว่ามันคือกลิ่นอะไรก็ ตัวนี้เนี่ยน้องจะแบบออกแน่นๆนะคะ แต่เป็นแน่นที่แบบเนื้อดีอะเออ แน่นที่แบบสโลว์ มากๆนะ ก็ ดูแล้วตำหนิน่าจะขึ้นง่ายนะคะ นี่ แล้วก็คือน่ารักมาก ตรงหมีมาร์ทเนี่ยจะเป็นงานเคลือบนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบ อืม น้องมีโลมาแบบ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เล่นได้นะคะ แบบน่ารักดี แล้วก็มาดูของขวัญวันเกิดกันนะคะ อย่างปีที่แล้วใคร ใครยังจำได้บ้างที่เราได้เป็นเค้กช็อกโกแลตสีน้ำตาลอะเออ ก็ นั่นแหละ ถ้าเกิด ที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะ ถ้าเกิดปีหน้าเรายังไม่เบื่อสกุชี่เดี๋ยวเราจะ ซื้อในวันเกิดแล้วเอาสีเหลืองมาให้ได้อีกจะได้ครบกันไปเลยนะ แล้วก็มีถุงแก้วแถมไปให้ด้วยเดี๋ยวเรามา ดูเจ้าตัวนี้กันนะคะ ก็จะมีเป็นบอลชีนในนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเค้กด้วย แต่คือเค้กอะแบบ ถ้าเกิดเทียบกับตัวเก่านะ ตัวเก่าคือเนื้อดีมากเลยนะคะ เค้กนะคะ ก็คือตัวเก่าเราซื้อชิ้นใหญ่มาคู่กันเลยเนาะ อืม ตัวเก่าเนื้อแบบ slow แล้วก็เนื้อเหมือนมัชเมลโล่แต่ตัวนี้อาจจะแอบแน่นกว่านิดนึง แต่ว่าแบบก็มีความ slow แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของแถมก็คือแบบชอบมากๆเลย มีเอ้ยของขวัญวันเกิดสิ แล้วก็ ก็แบบชอบน้องตัวนี้มาก เดี๋ยวต้องไปหาแพ็กเกจมารีแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ